สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องกับบรรยากาศอันฝนตกลินเน้องพี่น้องว้าบึงดู้พี่น้องบ้านส้นางฝนตกฝนตกแห้งนะพี่น้องเอ้ยส้นางกะอยู่หน้าน้องพี่น้องพอเดีันพอส้นางฝนออกมาอยู่เฮือนอยู่หน้าส้นางกัเลยเดี๋ยวมาอยู่หน้าประจำวันนี้กะบ่อยู่ประจำเนาะพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาแต่สลรากะสีได้มาอยู่หน้าอยู่น้ำโพลายกัวเน้ะพี่น้อง น้องลีดกะลินน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเบิกหนักกว่าสบายดีป้าลุงน้องลีดโดยสบายดีน้องลีดมาด,ดเบิงดูพี่น้องเอ้ยฝนตกอากาศเมื่อวานนี่นะฮ้อนฮอนพี่น้องเอ้ยมาดทุกอันนี้ก็น้องโดนัดพี่น้องเอ้ยป้อกะลินน้ำน้ำฝนเอ้ยโดนัดอย่าเอาไปตากฝนนะลูกฝนตกใหม่ได้นี่นะ ล้วพี่น้องพ่นตรงใหม่ตากคนผ่อยากดีบันไดได้เนาะ้นใหม่ผ้าใหม่คนวะเมืเ่นอนี้กับบมี่ยังไล่เนาะพี่น้องก่อนอื่นกับขอถทดขอบให้พี่น้องเอฟซีสนะนางไลายๆเด้อที่สนางกันบาได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่เึงเนาะกะเนื่องด้วยอาการอาการของพู้ชนะกับคือว่าอะไรพี่น้องสนางกับ่อยากว่า,าอไลนเนาะ พัวนว่าพื้นดีพื่นยังสนางกะยังมีโอกาสถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ท่านางนนมีโอกาสไปหันมาหนีเนาะไปเถี่ยวงานเดี๋ยวนี้กะมีงานได้พี่น้องบั่นไกๆสนางบั่นเฮือนหินเนาะเมืองไสยผู้ทองแพวงสอนาเขตมีงานนมัสการภาษาเทือนห <c oughs> ินได้พี่น้องตอนนี้นะมือน,นีกะเป็นมือที่สองแล้วพี่น้องเอ้ปกติแต่ละปีสนางกะได้ไปเนาะก,ะกะ็ได้ไปห่วมงานอยู่คูปีอะ้วพี่น้อง แต่มาปีน้กอ่ะน่งด้วยสภาเวล้อบเนาะเบาอํานวยความสะดวกปันใดปีนิกสนางคือสิบบรไปเนาะบุญวานนะสน่งคือสิบห้อดหอดปีนี้แต่ละมือกบ่ได้ไปใส่ามาใส่ยอยู่แต่ก็พอเนาะบางวันพี่น้องกะพี่น้องเอฟซีกับคือสิเขาใจสนางเนอะพี่น้องอย่าเผานายอย่าเผาถิมเผาป้าสนางเดอ้ออยู่เป็นกำลังใจเหตุสนางเนอะพี่น้องเดอ้อ รู้พี่น้องคนตกค่ะนะอาโถสองซ้ำมือมานี่ห้อนห้อนนะเรียยรอได้พี่น้องมือนี่กับฟ้นกับมาหอดเป็นีเทียบหอยเนาะสมกับความหอนพี่น้องเ้ยฟนกับแห้งพอสมควรน้องรอดนหาดอย่าอกไปลิดน,นำฟ้นได้ลูก ลูกของอ้ายเนาะแล้วก็ลูกของเหยื่อพี่น้องเอ้ยน้องเมย์ก็สบายที่ปลาลุงน้องเมฆะสบายที่ปลาลุงนะลูก <c oughs> น้องโดนัดเด้เห็ดเป็นยุหน้องโดนัดนี่โบเป็นพี่น้อง <c oughs> โอ้ยแล้วโลดน้องโดนัดนี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหนาเฮือนสะน,น,น,นัางเนาะพี่น้องนี่แหละเฮือนอยู่หน้าสะ <c oughs> นัางกะเฮืนอนพอสะนัางเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศหนาเพื่อนอนาตูข้อไก่พี่น้องเอ้เพื่อนอยู่หน้าเนาะก็สิมีแต่ป่าได้พี่น้องมีแต่ป่าอ้อมนาอ้อมลังอยู่ทางป่าก็ได้บลายก็เลยยังบ้านได้แปนพี่น้องเอ้ยังกะยากน้ำมันโลกไฟไข่เจ็บเนาะพี่น้อง คันว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาแล้โอ้ยเห็ดยังก็มีอุปสรรคไปเบิดได้พี่น้องเอ้ยถ้านางจะแม่นบ่อยากเพาะบ่อยากเห็นความเจ็บความปวดเห็นพอเจ็บยาได้ล่ก็รงสารพอพี่น้องเอ้ยมันพอเจ็บบ่ได้ล่ะน้ําตาก,ก็ไหลบัดนั้น บรรยากาศฮอนกับบอยากทายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะอยู่ในเฮือนก็นได้เมื่อน,นี้อากาศดีก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเบิง่งว่าบ้านสะนางฝนตกพี่น้องเอ๋ยเมือน,นี้หนึ่งในสะนางกับอยากถ่ายอยากถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งชุมือ้อชุมมือนแะไรพี่น้องเอ้แต่สะนางกับบด้ไปใส่มาใส่อยู่แต่ในเฮือนก็นจักสถ่ายยังเนาะ FC บางคนเผิ่นว่าคือบอกถ่ายอาการของพอให้พี่น้องเบ่งแน่บางทีพี่น้องเพิ่อกายคู้อยากเห็นเนาะว่าพอเป็นอะไรแล้วก็เธอเพิ่นมิยมมียาอยากผากมาก็จะนั่งกับักซีว่าเนาไใดพี่น้องเลย้ะนั่งนะก็ขออนุญ,ญาตว้าตามตรงเลยเนาะพี่น้องสะนั่งกบับบอยกถ่ายเนาะแน่น อาการของผอหรือว่าเวลา่อผุนเจ็บผุนเป็นแบบนี้สันนั่งกะแค่สันนั่งเห็นสันนั่งกะบอสบายใจนะพี่น้องสันนั่งก็เลยบออยากให้พี่น้องเลยว่าเอฟซีน่ะเห็นนะพี่น้องเลยสันนั่งก็เลยบอบออยากถ่ายนอกพี่น้องเนาะเอฟซีทันนะอยากเบึ่งกับสนั่งกบขอโทษขออภัยแล้วสนั่งเงินสนั่งเงินถ่ายให้เบึ่งบ่ได้นอกพี่น้องสนั่งบ่สบายใจคันสนั่งสิถ่ายกได้ น,นั่งอ่าบอสบายใจบอสะดวกอยากถ่ายอาการของ่อเนาะพี่นอ้องอ่าวังว่าพี่น้องคือสิเข้าใจเนาะเอาผู้ดใดที่อยากเบิ่งอยากซมแต่สน่งกับเขาขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าอยากหูอยากเห็นอาการของออ่อกะสน่งกับสิขอเหลาเป็นอาการไปเนาะพี่น้องเนาะอาการของ่อกะคือว่า คนท้องคนตึงเน้อพี่น้อง,นงนนองตอนนี้กะท้องคนตึงแบบว่าลักษณาคล้ายๆคือท้องอืดท้องเพ้อนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเฮากินยาแบบยาหลดก้นบอวายาที่โรคกระเพาะหรือว่ากะกะไลไลยาอะไรน้อพี่น้อง กนั่งกับบได้ถ่ายคลิปกับแต่ละมือกับสั้นฮ่าแต่ยาฮ่าแต่หมดแต่โมเนาะมาหักซาพอกับก็บอยากว่าลายบ่อนพอสมควรเนาะพี่น้องพออยากว่าเบิดจนอยากว่าอยากเบิ้ดทางไปหากูแหละยมยาหรือว่าหมดหมอกับพี่น้องเอ้แต่ว่าพอเพิ่นกับกันยังเจ็บอยูเ่เนาะพี่น้องกันยังเก็บคือว่าอะไร กะยากะหามาเบิดเลยยายังกันได้มาจากฟังไทยกายลสุดเลยพี่น้องเอ้ยยากันได้มาจากฟังเล่ากาไลหม่อง้ลยบ่อนไปแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้สานางกบ,บ่ฮห้ว่าสิเหตดสังเด๋แล้วแหละพี่น้องกะมิตรวัดเผาพ่อเนาะ แล้วก็พยายามดูแลเพลินให้ดีที่สุดพี่น้องเลยตอนนี้ฉน่างกับพยายามพยายามสะอยู่ก็พอี่ดูแลเพิินให้ดีที่สุดชา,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 าที่ว่าฉน,น่างสิเหตุใดและนาะพี่น้องฉน,น่างก็ตั้งใจว่าสิเหตุให้ดีที่สุดอะไรพี่น้องเลยจะตัง้งใจกออัน ขอให้พี่น้องเอฟซีกับเป็นกำลังใจให้สาวนางในเดอพี่น้องเดอ้อโอเคเนาะพี่น้องมาหอน,นีสาวนางก็สิขออนุญาตจบที่เพียงเท่านี้แล้วเดอพี่น้องเดอ้อเพราะว่า ก็ชานากับบอมี่ยังถ่ายรลายเนาะพี่น้องเนาะแก่แ่ยังให้พี่น้องเบิ่งอากาศบรรยากาศตัวบรรยากาศฝนตกบ้านชาวนาเนาะอยู่เพื่อนชน,นะนาในตอนนี้เลยพี่ท้องเลยก็ยังให้พีให้น้องเบิง่งแล้วก็ตั้งอยากมานเราอาการของพอเนาะให้พีให้น้องเอฟซีได้หูได้ฟังเนาะตัวบางคนก็อยากหูชาวนาห่างให้ไปไซแล้วก็ พอชานางเป็นจั่งไดเนาะคือเงียบเงาแท้กะบคลิปนี้สานางกะได้มาถ่ายแล้วก็ได้อธิบายเนาะให้พี่ให้น้องฟังละกวังว่าพี่น้องกะสิเข้าใจชานางเนาะแล้วกะสิอยู่เป็นกําลังใจให้ชานางไปตลอดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณถูกขานหลายๆเด้อที่กดติดตามแล้วก็เข้าเบิ่งเข้าชมสองชาวนางเ่าเล่าสนางกะบ่ได้ลืมบุญลืมคุณพี่น้องเลยสานางเขาไปเบิ่ง คนติดตามชนง่งถึงสิบเพิ่มแต่ว่ากะยังอยู่ยังอยู่คือเก่ากะยังดีใจเนาะพี่น้องที่ชน่งบบได้ถ่ายคลิปแต่ว่าพี่น้องกับโบได้เลิกติดตามเนาะย,ยอดผู้ติดตามชนง่งยังอยู่ของเก่าชน่งกัยังมีความดีใจเนาะพี่น้องถึงว่าสิบเพิ่มกับโบโหลดกันยังดีเนาะพี่น้องเนาะชนะงขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอาเป็นหหว่าคลิปนี้ชนะงกะับสิอคอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง